รวมไอเทมสุด OP 10 ชิ้น ของหวังหลินในขั้นเทวะ ในโลกแห่งเซียนสมบัติหนึ่งชิ้น สามารถเปลี่ยนชะตาวิชาหนึ่ง ถ้าสามารถตัดขาดสวรรค์เขาคือหวังหลิน ผู้ที่ฝืนกฎฟื้นจากความตาย และเดินมาถึงขั้นเทวะด้วยเลือดและศพนับไม่ถ้วนสิ่งที่ทำให้เขาน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าระดับบ่มเพาะคือไอเทมคู่บุญที่ยิ่งแข็งแกร่ง และว่าวังตามระดับตั้งแต่ธงวิญญาณพันล้านดวงแส้เวรกรรมราชรถสังหารเทพไปจนถึงกระบี่สวรรค์กับท่าไม้ตาย ตัดสวรรค์ วันนี้เราจะพาเจาะลึกไอเทมสุด OP ของหวังหลินในขั้นเทวะแยกชัดทั้งสายโจมตีป้องกัน และเสริมพลังเพื่อดูว่าเหตุใด แม้ยังไม่ก้าวพ้นขั้นแรกแต่เขากลับมีพลังพอจะท้าทายเซียนขั้นเทวะระดับปลาย และทำให้แม้แต่สวรรค์เองยังต้องลังเลที่จะขวางทางเขา จริงๆ การแบ่งประเภทไอเทม หรือสมบัติของหวังหลินจะแบ่งได้หลายแบบทั้งแบ่งเป็นสมบัติสวรรค์ สมบัติศักดิ์สิทธิ์ สมบัติเวทมนต์อะไรแบบนี้ แต่แอดจะแบ่งไอเทมของหวังหลินแอดจะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ คือประเภทโจมตีประเภทป้องกันประเภท และประเภทรับหรือเสริมพลังนะครับ มาที่ประเภทแรกไอเทมประเภทโจมตี ไอเทมโจมตีของหวังหลินเซียนในขั้นเทวะอยู่ในระดับเปลี่ยนกฎ ไม่ใช่แค่พลังทำลายทางกายภาพเท่านั้นแต่ไอเทมส่วนมากของหวังหลินสามารถโจมตีไปถึงวิญญาณ รวมทั้งการโจมตีกฎเกณฑ์เวรกรรมชะตากรรมกันเลยทีเดียว เรามาดูไอเทมคู่บุญของหวังหลินขั้นเทวะประเภทโจมตีนะครับแอดเลือกมา 5 ชิ้น ชิ้นแรกธงวิญญาณพันล้านดวง ไม่มีไม่ได้เลยไม่พูดถึงก็ไม่ได้ไอเทมนี้อยู่กับหวังหลินมาตั้งแต่เป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายบนดาวซูซาคุมาจนถึงตอนนี้หวังหลอนเซียนขั้นเทวะเราจะเห็นหวังหลินใช้ธงวิญญาณหลายต่อหลายครั้ง ธงวิญญาณพันล้านดวงคือสมบัติที่ได้รับจากอาจารย์ต้นเทียนสำนักหลอมวิญญาณ ถือเป็นไอเทมที่มีพลังสังหารสูงลิบลิ่วของหวังหลินชิ้นหนึ่ง เอาจริงๆแอดคิดว่าน่าจะติด1ใน 5 ประเภทลุ้นจับมือแน่นอน จริงๆ หวังหลินมีไอเทมประเภทธงหลายไอเทมอยู่นะเช่นธงกฎเกณฑ์ธงวิญญาณกิเลนธงวิญญาณไซส์มินิแต่ธงวิญญาณพันล้านดวง ถือเป็นเอกอู number one ในบรรดาธงทั้งหลายทั้งปวง อันที่จริงธงวิญญาณพันล้านดวงตอนที่มาถึงดาวเทียน หยุนธงวิญญาณชำรุดไปพอสมควรตอนที่สู้กับบรรดาคู่ต่อสู้ ทั้งหยุนเซี่ยวจือทำให้ดวงวิญญาณหลักได้รับความเสียหายไปเยอะ ธงนี้เกิดจากการหลอมและสะสมดวงวิญญาณจำนวนมหาศาล โดยเฉพาะวิญญาณระดับสูง จากการสังหารจริง ในสนามรบสมบัตินี้เติบโตไป พร้อมกับประสบการณ์ความโหดเหี้ยม และเจตจำนงของผู้ครอบครอง การใช้งานเน้นโจมตีวิญญาณโดยตรงเรียกวิญญาณออกมาปิดล้อมกดข่มจับกุม หรือสังหารใช้ได้ทั้งการดวลเดี่ยว และสงครามหมู่สามารถสร้างค่ายกลสังหารจากวิญญาณภายในธงทำให้ศัตรูยากจะหลบหนีหรือฟื้นคืน ยิ่งตอนนี้หวังหลินขั้นเทวะทำให้ดวงวิญญาณหลัก ในธงวิญญาณมีระดับขั้นสูงขึ้นตามไปด้วย เพราะหวังหลินสังหารเซียนตั้งแต่ขั้นเทวะไปยันขั้นมายาหยิน รูปธรรมอย่างเช่น ผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีหรือซิ่วเฟิงจากตระกูลซิ่วแล้ว จับโยนเข้าไปเป็นดวงวิญญาณหลักในธงวิญญาณ แถมยังได้การสะสมวิญญาณระบบสมาชิกแอมเวย์ระบบขายตรงทั้งดวงวิญญาณและพลังสังหาร จากการสะสมด้วยการสังหารศัตรูของชนเผ่า หลอมวิญญาณซึ่งมีสมาชิกกว่าล้านคนคิดดูว่าการเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณและพลังสังหารจะมากมายขนาดไหน โดยเฉพาะช่วงสงครามระหว่างแคว้นปีศาจฟ้าและปีศาจสวรรค์ช่วงเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณได้เป็นอย่างดี ด้านอานุภาพธงวิญญาณพันล้านดวง สามารถสังหารเซียนขั้นเทวะระดับปลายไปจนถึงเซียนขั้นมายาหยิน รูปธรรมหยาง ชิ้นที่2แส้ฟาดวิญญาณ level up เป็นแส้เวรกรรม ถือเป็นสมบัติประเภทเต๋าแบบสมบัติประเภทเวทมนต์ แส้ฟาดวิญญาณถือเป็นสมบัติโจมตีทางวิญญาณได้รับมาจากการต่อสู้และสังหารผีเสื้อแดง แส้ฟาดวิญญาณชื่อก็บอกสรรพคุณเน้นการฟาดแน่นอนฟาดทีหนึ่งสะเทือนไปถึงวิญญาณดั้งเดิม แส้ฟาดวิญญาณในมือหวังหลินขั้นเทวะก็ต้อง level up สิรออะไร หลังผ่านการสังหารและการหลอมด้วยกฎพิเศษ และการรู้แจ้งมนต์เขตแดนเวรกรรมทำให้แส้ฟาดวิญญาณอัปเกรดเป็นแส้เวรกรรม คราวนี้ไม่ใช่แค่ฟาดที่สะเทือนถึงสนผลกรรมของผู้ถูกแส้ฟาดได้เป็นสมบัติกึ่งกฎที่อันตรายขั้นสุด การใช้งานไม่ได้โจมตีเพียงร่าง หรือวิญญาณแต่ฟาดเข้าใส่กรรมที่ศัตรูสะสมไว้ยิ่งศัตรูทำบาปหรือฝืนสวรรค์มาก เท่าใดแรงสะท้อนยิ่งรุนแรงส่งผลให้พลังสลายวิญญาณแตกหรือเจตจำนงพังทลาย อันดับ 3 กระบี่สวรรค์ จริงๆ หวังหลินมีไอเทมประเภทกระบี่เยอะมาก เปิดร้านขายกระบี่ได้เลยเช่นกระบี่สวรรค์กระบี่ครึ่งจันทรากระบี่มั่งคั่งกระบี่เจ็ดสีกระบี่สังหารโลหิต1ใน7กระบี่เต๋าโบราณดาบหยินเป็นต้น แต่แอดเลือกกระบี่สวรรค์มาเพราะเป็นกระบี่ที่ได้มาตอนที่อยู่ในขั้นเทวะนะ กระบี่สวรรคพิรุณเป็นหนึ่งในสมบัติสวรรค์ที่เป็นสมบัติในระดับกลางมีความสามารถในการสร้างกฎที่แท้จริงของหวังหลินแก่นของมันคือการหลอมรวมระหว่างเจตจำนงกระบี่สูงสุดกับกฎสวรรค์สายฟ้าอัศนีไม่ใช่สายฟ้าธรรมดาแต่เป็นสายฟ้าที่ถือกำเนิดจากสวรรค์และแฝงคมกระบี่สามารถฟันได้ทั้งร่างวิญญาณและกฎที่คุ้มครองอยู่เบื้องหลังเป้าหมายที่ระดับต่ำกว่าจะถูกกดข่มโดยธรรมชาติแม้แต่เซียนขั้นเทวะก็ยากจะต้านทานอย่างตรงไปตรงมา ท่าไม้ตายสูงสุดของกระบี่สวรรค์คือการระเบิดปราณกระบี่สวรรค์ทั้งหมดออกมาในเสี้ยววินาทีเดียวสามารถฟันผ่าสวรรค์ดินแดนและชะตากรรมในคราวเดียว ไม่ใช่เพียงการโจมตีแต่คือการปฏิเสธการมีอยู่ของสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเมื่อท่านี้ถูกใช้กฎสวรรค์สายฟ้าอัศนีจะถูกบิดงอและยอมจำนนเปิดทางให้คมกระบี่ฟาดลงมาแม้แต่พลังป้องกันระดับเทวะปลายก็ยังอาจถูกผ่าแยก พูดถึงกระบี่สวรรค์ก็ต้องมาคู่กับปราณกระบี่สวรรค์ของผู้อาวุโสโจยี่ยิ่งหวังหลินได้มรดกปราณกระบี่สวนพิรุณจากผู้อาวุโสโจยี่ยิ่งทำให้เขากลายเป็นผู้เดียวที่ครอบครองกระบี่สวรรค์โดยสมบูรณ์ การใช้งานโจมตีทั้งร่างวิญญาณและทะเลจิตต่อให้หลบคมดาบได้สายฟ้าก็ยังไล่ตามเจตจำนงอานุภาพสามารถสังหารเซียนขั้นเทวะระดับต้นกลางปลายไปจนถึงขั้นมายาหนอนรูปธรรมอย่างเช่นบรรพชนตระกูลหวนขั้นมายาหยินยังเกือบจิตมาแล้ว ชิ้นที่ 4 กระบี่มั่งคั่ง ไอเทมที่ไม่พูดถึงไม่ได้หนึ่งในสมบัติสวรรค์ระดับกลางเช่นกันหวิงหลิน ได้กระบี่นี้มาตอนที่ไปช่วยผู้อาวุโสโจยี่ที่เหวนรก กระบี่มั่งคั่งเป็นกระบี่สวนที่บรรจุวิชาวิญญาณกระบี่เพียงหนึ่งเดียวคือ วิชาตัดสวรรค์ สืบทอดมาจากวิญญาณกระบี่สวรรค์รุ่นก่อนโดยโจยี่ได้ทำลายตราประทับเดิมทั้งหมดทำให้สิทธิ์ในการควบคุมกระบี่ตกเป็นของหวังหลินตลอดกาลไม่มีวิญญาณกระบี่ใดในอดีต หรืออนาคตสามารถแย่งชิงได้อีกกระบี่เล่มนี้จึงกลายเป็นสมบัติผูกพันกับหวังหลินอย่างแท้จริง ชิ้นที่ 5 ราชรถสังหารเทพวงเล็บเปิดผนึกที่ 3 ในตอนที่ 307 หวังหลินได้พบกับสมบัติระดับสูงสุดของถ้ำนั่นคือราชรถสังหารเทพสมบัติสงครามโบราณที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สังหารเซียนขั้นสูงหรือแม้แต่เทพ ในอดีตตัวราชรถถูกสร้างจากวัสดุพิเศษ มีโครงสร้างซับซ้อน และแฝงด้วยพลังสังหารมหาศาล ไม่ใช่อาวุธที่ใช้พลังผู้ครอบครองเพียงอย่างเดียวแต่ดึงพลังจากวิญญาณอสูรภายในด้วย ภายในห้องมีราชรถสังหารเทพ3คันแต่ละคันมีวิญญาณอสูรโบราณสถิตอยู่ด้านบนทำหน้าที่เป็นแกนพลังหลักวิญญาณเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาแต่เป็นอสูรระดับสูงที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่ยุคโบราณพลังจิตของพวกมันรุนแรงจนทำให้พื้นที่สั่นสะเทือนและยังคงมีจิตสังหารหลงเหลืออยู่หวังหลินใช้ความรู้จากเศษโลหะเพื่อสร้างผนึกเฉพาะทางเปลี่ยนพลังของวิญญาณอสูรให้ถูกควบคุมและบีบอัดลงในรูปแบบวงแหวนสีดำซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญหากไม่ทำเช่นนี้ราชรถจะไม่สามารถใช้งานได้เลย ในที่สุดหวังหลินสามารถผนึกวิญญาณอสูรทั้งสามและนำราชรถเก็บไว้ได้สำเร็จแต่เขาตระหนักดีว่าราชรถสังหารเทพยังไม่ใช่อาวุธที่เขาใช้ได้เต็มประสิทธิภาพในตอนนี้ เนื่องจากพลังของวิญญาณอสูรยังเหนือกว่าระดับการบ่มเพาะของเขาหากฝืนใช้อาจถูกพลังสะท้อนกลับอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามราชรถสังหารเทพถือเป็นสมบัติเชิงยุทธศาสตร์ ระดับสูงสามารถเปลี่ยนสมดุลของการต่อสู้ในอนาคตได้และกลายเป็นหนึ่งในไพ่ตายที่อันตรายที่สุดของหวังหลินเมื่อถึงวันที่เขามีพลังมากพอจะปลดปล่อยศักยภาพของมันอย่างแท้จริง ราชรถสังหารเทพมี3คันใช่ไหมคันแรกหวังหลอนมอบให้สื่อถูหนานก่อนจากกันในระหว่างการเดินทางไปดาวเทียนหยุน คันที่2เป็นสัตว์อสูรสายฟ้าเป็นสมบัติคุณภาพระดับกลางราชรถสังหารเทพคันนี้ถูกปิด ผนึกไว้ทั้งหมด5ชั้นในการเปิดใช้งานให้ถึงอานุภาพขั้นสุดหวังหลินต้องปลดผนึกทั้ง5ชั้นการปลดผนึกแต่ละชั้นก็ยากเย็น แถมหากไม่แข็งแกร่งพอยังอาจถูกอสูรสายฟ้าโจมตีกลับด้วยเพราะนางพยศไม่ยอมตกอยู่ภายใต้การควบคุมของใคร ในตอนที่หวังหลินมาถึงขั้นเทวะเขาปลดผนึกชั้นที่2ทำให้อสูรสายฟ้าวิวัฒนาการเป็นอสูรสวรรค์สายฟ้าเขาเงินที่มีพลังต่อสู้ระดับสูงและที่สำคัญครั้งนี้หวังหลินสามารถเข้าควบคุมอสูรสายฟ้าสวรรค์เขาเงินอย่างแท้จริง ซึ่งราชรถสังหารเทพเมียศูนย์สายฟ้าเขาเงิน ส่วนธงวิญญาณกิเลนเป็นกิเลนสวรรค์ความแข็งแกร่งไม่ธรรมดา ด้านพลังการโจมตีตอนนี้ราชรถสังหารเทพสามารถทำเอาบรรดาบรรพชนตระกูล ควรถือว่าเป็นเซียนในก้าวที่สองหรือผู้ส่งสารอารามเทพอัศนีเซียนขั้นมายาหยิน รูปธรรมอย่างต่างพากันกระเจิดกระเจิงแตกพ่ายมาแล้วนักต่อนัก ส่วนราชรถสังหารเทพอีกคันเป็นสัตว์อสูรประเภทผีเสื้อคันนี้เป็นสมบัติสวรรค์คุณภาพสูงสุด เดี๋ยวแอดมาทำคลิปแยกต่างหากนะครับ ชิ้นที่ 5 ผู้พิทักษ์สวรรค์หรือองครักษ์เทพ การสร้างองครักษ์เทพหรือผู้พิทักษ์สวรรค์มีจุดกำเนิดจากวิชาต้องห้าม และระบบพลังโบราณที่มุ่งสร้างกำลังรบ ซึ่งฝืนกฎสวรรค์ โดยการนำศพผู้ฝึกตนหรือเผ่าเซียนที่แข็งแกร่งมาหลอมผนึก และประทับตราผนึก ผู้พิทักษ์สวรรค์ทำให้ผู้ถูกหลอมสูญเสียอิสรภาพกลายเป็นเครื่องมือที่เชื่อฟังคำสั่งอย่างสมบูรณ์แนวคิดนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนความเมตตาแต่เป็นการแสวงหาพลังล้วนๆเพื่อใช้ในศึกใหญ่ หรือเป็นโล่คุ้มกันผู้ครอบครอง วิชานี้ถูกสืบทอดและพัฒนาโดยอำนาจโบราณ เช่นตระกูลรอยสัก ซึ่งควบคุมองครักษ์เทพผ่านตราผนึกบรรพชนเมื่อเกิดเหตุที่ตราผนึกถูกดึงออกจากบรรพบุรุษอย่างรุนแรงกฎเดิมขององครักษ์เทพจึงสั่นคลอนเปิดช่องให้แนวทางใหม่ ถือกำเนิดไม่จำกัดอยู่เพียงการผูกมัดใช้งานแต่เริ่มมีความเป็นไปได้ในการหลอมรวมที่ยังคงจิตสำนึกและเจตจำนง เส้นทางของหวังหลิน ผู้พิทักษ์สวรรค์ของหวังหลินสะท้อนการฝืนกฎและการเรียนรู้จากความสูญเสียเริ่มจากระดับทองแดงที่อัดพลังปราณสวรรค์จนทัดเทียมขั้นหยินมายาแต่ระเบิดแตกสลายต่อด้วยยศเงินที่ผสานวิชาเต่าสายฟ้าแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ยังพังทลายในศึกระดับสูงจุดเปลี่ยนสำคัญคือการหลอมรวมต้าซานผู้ใกล้ตาย ให้เป็นองครักษ์สวรรค์โดยยังคงจิตสำนึกและท้ายที่สุดหวังหลินเลือกปลดปล่อยคืนอิสรภาพเหตุการณ์ทั้งหมด เชื่อมโยงกับการแตกหักของตราผนึกบรรพชน และสะท้อนการเติบโตของหวังหลินจากการไล่ล่าพลัง สู่ความเข้าใจคุณค่าของชีวิตและเต่าที่ลึกยิ่งขึ้น มาถึงไอเทมประเภทโจมตีที่เกิดขึ้นจากการรู้แจ้งในเต่าหรือการใช้เวทมนต์ พระเอกของไอเทมกลุ่มนี้นอกจากแส้เวรกรรมแล้ว ก็คือแม่น้ำเวจีบวกกับความสามารถที่สองโดยการใช้คัมภีร์ชีวิต และความตายผนวกกับสมบัติวิเศษต่างๆที่หวังหลินโยนลงไปในแม่น้ำเวจี จนกลายเป็นวิญญาณแม่น้ำเวจีคือหวังหลิน รวมเข้ากับเต๋าของตนเองสามารถใช้เต๋าจนกลายเป็นไอเทมเทพที่มีทั้งพลังกักขังพลังโจมตีพลังสังหารครบฉบับเบ็ดเสร็จจะกักขังศัตรูหรือโจมตีหรือจะสังหารส่งศัตรูลงไปในแม่น้ำเวจีจบ ไหนๆก็มาถึงไอเทมกลุ่มนี้เราไปต่อเลยกับชิ้นที่ 6 นรก 18 ชั้น นรก 18 ชั้นคือขอบเขตส่วนตัวที่หวังหลินสร้างขึ้นจากสายเวท โดยหลอมรวมตราประทับผนึกเทพเป็นหลักฐาน แม่น้ำเวจี เป็นวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ และกลิ่นอายอาฆาตเป็นพลังขับเคลื่อนทำให้ขอบเขตนี้กลายเป็นดินแดนแห่งการกักขังและควบคุมดวงวิญญาณอย่างสมบูรณ์ นรกถูกแบ่งออกเป็น 18 ชั้นยิ่งลึกยิ่งรุนแรง และเต็มไปด้วยอาฆาตวิญญาณที่หวังหลินสังหาร จะถูกผนึกตามระดับพลังของตนโดยชั้นลึกสุดกักขังวิญญาณระดับสูงอย่างบรรพชนโลหิต และเทพจำนวนมาก ขอบเขตนี้ทำให้หวังหลินสามารถตัดวิญญาณออกจากวัฏจักรเกิดตาย และใช้พวกมันเป็นพลังอำนาจของไสยเวทได้อย่างเด็ดขาด อานุภาพของนรก 18 ชั้น คือพลังอำนาจสูงสุดของไสยเวทที่หวังหลินใช้กดข่มและควบคุมทั้งร่างกายวิญญาณและเจตจำนงของศัตรูเมื่อขอบเขตนี้ถูกกางออกกลิ่นอายอาฆาตจะถาโถมลงมาทำให้ผู้ที่อ่อนแอกว่าหวาดกลัวจิตใจพังทลายและยอมจำนนก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนรก 18 ชั้น สามารถผนึกดูดกลืน และเรียกใช้ดวงวิญญาณที่ถูกสังหารเป็นพลังโจมตี โดยตรงวิญญาณจากชั้นลึกจะมีอานุภาพรุนแรงถึงขั้นคุกคามเซียน และเทพทำให้สายเวทของวังหลินเป็นวิชาที่ฝืนวัฏจักรสวรรค์และมีอำนาจเผด็จการเหนือความเป็นความตายอย่างแท้จริง ทีนี้มาดูไอเทมประเภทป้องกันกันบ้าง ด้านการป้องกันหวังหลินแทบจะเรียกได้ว่าฆ่าไม่ตายง่ายๆ ไอเทมที่โดดเด่นของหวังหลินในขั้นเทวะมี2ชิ้นหลักๆ คือเกราะปีศาจของเศษสมานกับชุดเกราะหนังเทพเจ้า สองชุดนี้ต่างกันโดยชุดเกราะปีศาจที่ได้มาจากเศษมารโบราณที่อยู่คอหอยทมิฬแคว้นดินแดนปีศาจอัคคีเข้าโจมตีหวังหลินเรียกว่าสู้กันจนตายกันไปข้างหนึ่งตายจริงๆนะหวังหลินระเบิดพลีชีพก่อนจะฟื้นคืนชีพด้วยเม็ดยาวิญญาณโลหิต แต่ในการต่อสู้นี้หวังหลินได้รับชุดเกราะปีศาจที่มีความสามารถในการดูดซับและต้านทานการโจมตีทั้งกายและพลังมารพร้อมความสามารถแปลงร่างมารเพิ่มความอึดแบบก้าวกระโดดไม่เพียงเป็นอาวุธแต่ยังทำหน้าที่เป็นป้อมเคลื่อนที่อสูรวิญญาณภายในสามารถรับแรงโจมตีแทนเจ้านายได้ในระดับขั้นเทวะไอเทมป้องกันเหล่านี้ทำให้หวังหลินสามารถยืนชนกับเซียนระดับเดียวกันหรือสูงกว่าได้โดยไม่ล่มง่าย มาถึงไอเทมชิ้นสำคัญในประเภทการป้องกันคือ ชิ้นที่ 6 ชุดเกราะหนังเทพเจ้าโบราณเป็นคนละชุดกับชุดเกราะเศษมารโบราณนะครับ อันนี้เป็นชุดเกราะที่อัปเกรดขึ้นมาหลายเลเวลเลย ชุดเกราะเศษมารโบราณได้มาจากปีศาจกระจัดกระจายขณะที่มันอยู่ในดินแดนวิญญาณปีศาจในระบบดาวทะเลเมฆมันคือชุดเกราะพิเศษเฉพาะของนิกายเทพที่รู้จักกันในชื่อชุดเกราะปีศาจศักดิ์สิทธิ์ สมบัติวิเศษที่มีพลังป้องกันทางกายภาพและสามารถป้องกันในระดับวิญญาณดั้งเดิมได้ด้วยชุดเกราะนี้ถูกสร้างขึ้นจากผิวหนังของเทพโบราณระดับ 8 ดาว ต่อมาเป็นไอเทมประเภทป้องกันได้โจมตีได้แถมสามารถเพิ่มพลังได้ด้วย ชิ้นที่ 7 กับชิ้นที่ 8 มาแบบพน้อมพร้อมกันไปเลย นั่นคือปราณกระบี่หลิงเทียนโหที่หวังหลินลงมือชิงมาจากชาวแก๊ง 12 กระบี่จ้าหลัว ชิ้นที่ 7 ปราณกระบี่ 3 เล่มผนึกเป็นค่ายกลกระบี่ 3 พรสวรรค์ค่ายกลที่มีพลังการโจมตีปราณกระบี่ 3 เล่มประสานกันเพื่อสร้างการโจมตีระดับกฎ เมื่อใช้งานกระบี่ทั้ง 3 จะเสริมกันเป็นหนึ่งโจมตีอย่างต่อเนื่อง และยากจะหลบหนีเหมาะกับการไล่สังหารและปิดทางหนี ค่ายกลนี้สามารถสังหารเซียนขั้นเทวะระดับต้นได้ และสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อระดับกลาง ชิ้นที่ 8 ค่ายกลกระบี่เจ็ดดารา ค่ายกลกระบี่หลิงเทียนโหเจ็ดเล่มสามารถสร้างเป็นค่ายกลกระบี่เจ็ดดารามีอานุภาพทั้งโจมตีและป้องกัน การใช้งานเน้นควบคุมพื้นที่ปิดล้อมศัตรูจากทุกทิศทำให้ยากจะหลบหนีหรือเคลื่อนย้ายพริบตา อานุภาพสามารถสังหารเซียนขั้นเทวะระดับต้นและกดข่มระดับกลางได้ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับไพ่ตายอื่นของหวังหลิน ไอเทมประเภทเสริมพลังหรือ buff ไอเทมเสริมพลังของหวังหลินคือสิ่งที่ทำให้เขาโกงกว่าระดับอย่างแท้จริง ชิ้นที่ 9 พู่กันเทพ พู่กันเทพเป็นสมบัติเทพอีกชิ้นหนึ่งที่หวังหลินได้รับมาจากเทพสวรรค์วงเล็บตัวปลอมในดินแดนวิญญาณปีศาจ รอนี้หวังหลินได้รับสมบัติเทพสวรรค์มา2ชิ้น คือตาข่ายดักเทพพู่กันสวรรค์ แถมด้วยวิชาระดับเทพสวรรค์นั่นคือวิชายับยั้ง พู่กันเทพไอเทมที่ช่วยให้เขาเข้าใจกฎและสามารถสอนสร้างสัญลักษณ์สวรรค์ เป็นการเพิ่มพลังความแข็งแกร่งที่ก่อให้เกิดอำนาจในการควบคุมฟ้าดิน พู่กันเทพเป็นสมบัติสวรรค์ที่ใช้สัญลักษณ์เป็นแก่น ต้องอาศัยความเข้าใจด้วยตนเอง ไม่สามารถถ่ายทอดตรงๆได้หวังหลินสามารถเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้ง การใช้งานคือการวาดสัญลักษณ์สวรรค์ที่บรรจุกฎและปราณสวรรค์ สร้างแรงกดข่มคล้ายอำนาจจักรพรรดิเทพ อานุภาพสามารถกดข่มเซียนขั้นเทวะระดับกลางได้ โดยตรงและสร้างความหวาดกลัวแม้แต่ผู้ใกล้ระดับจักรพรรดิเทพ เอาล่ะครับไว้มาเจอกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับวันนี้บ๊ายบาย